ชั่น
แก๊งสามฮา test 4
ซีซั่น4 มาแล้วครับวันนี้
แก๊งสามฮามาอีกแล้วครับ แก๊งสามฮาครับ
ดูซิว่าวันนี้พวกเราจะมีอะไรมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูวันนี้
ช่วงนี้มันซีซั่นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนับ
ซีซั่น4
หนึ่งสองสี่เหรอ
4ฮะ4
เฮ้ยจำได้
หนึ่งสอง
มี
มัน5แล้วไม่ใช่เหรอ
มันห้าหรือหกงงแล้วเนี่ย
4
อ่ะ4 อ่ะ
ผม
4
4
งงไปหมด
ครับ
กับ 4
แล้วอ๋อ
4
อ่ะ
ซีซั่นสี่นะครับซีซั่นสี่
อาจจะมึนๆหน่อย
วันนี้
Cat of Can นะ นี่คือหัวหน้าแคน
ครับ
เป็น
แคนเอกนะครับแคนเอก
แคนเอกครับ
มีห้าสาขานะครับ
มีทั้งหมด4
ห้า
รวมทั้ง
แขนติดปลายฟ้าด้วย
แคนติดแคนติดปลายฟ้าตอนนี้
ไฟฟ้าครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่กันแค่2คนนะตอนนี้
อยู่กันสองคนออกหมด ไม่รู้ไปไหน
ถ้าใครจะเข้าได้ครับ อยู่กันฉันพี่ฉันน้องฮะ รักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง มีอะไรก็ปรึกษากัน
ขอตัวเขียวเอายักษ์ไปเลย
เอาไปเลยจัดเต็มครับ
จัดเต็มทุกตัวครับ เวลหนึ่ง
นะขนาดนั้นเลยเหรอ
เวลหนึ่งเหรอ
สงสัยจะไม่มีใครอยู่แล้วมั้งงั้นเนี่ย
เข้ามาดูได้นะของผมชื่อ AEK 90H เข้าไปเช็คดูได้นะว่าบ้านผมเป็นไง ถ้าบ้านไม่ดีคุณไม่ต้องมาอยู่แล้วไปอยู่แคนอื่น
บ้าน AEK 90H กำแพงยังกลายเป็นไม้อยู่เลยกำแพงไม้อยู่เลยแต่เวล100กว่าแล้ว
โอ้โห
ต้องเข้าไปดูด้วยตัวเองครับ
ผมส่งคนเยอะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเริ่มอะไรกันดี
เอาอะไรกันก่อนเนี่ยวันเนี้ย
วันนี้ก็มีบทเพลงมาฝาก เป็นเพลง
บทเพลงเหมือนเดิมนะ บทเพลง
บทเพลงเนื้อเก่าครับ แต่ว่าจะเป็นทำนองใหม่นิดนึง เพื่อที่ว่าจะให้มันสนุกสนานขึ้นมา
ทำนอง เอ๊ะ เพลงอะไร
เพลงเพื่อชีวิตแต่
ออกไป
ออกจากคลาสสิกนิด
ชีวิตเพื่อนเอกใช่ไหม
ๆชีวิตเพื่อนเอก พูดแล้วเดี๋ยวเราบรรเลงกันเลย
<laughs>
วันนี้เล่นกี่เพลงดี
วันนี้เอา
วันนี้ว่าจะจัดยาวหน่อยครับเอารวดเดียวจบเลยประมาณสัก4ผลงานเพลง
4ผลงานเพลงรวดนะ
เอาสี่นะสี่
4ผลงานเพลงก่อนจะฟังผลงานเพลงแรกก็ไปฟังผลงานเพลงสุดท้ายก่อนละกัน
โอ้โห หยุย
ครับแล้วก็
จะได้เลิกกันเลย
เอางั้นเลย <laughs> อย่าเพิ่งไปไหนนะ
เดี๋ยวก็087เป็ดปี้ไก่กัน
เดี๋ยวนะ
ชอบเหลือเกินมุกเนี่ย
ซื้อกีตาร์
คนดูฮากันตึม
ซื้อกีตาร์ตรงไหนครับผม
ปิไปไหนปิอ่ะ
ฉับไม่ใช่เหรอ
เอาฉับไม่ฉับเอามาไว้ใกล้ๆก่อนก็ได้
ก็ปกติแล้วจะเอาไปลงใน YouTube ใช่ป่ะ
ใช่
ให้ถ้าเกิดน้องๆคิดอยากเอาแนวนี้ไปเล่นดูบ้างก็ได้นะฮะ
มันก็ เดี๋ยวผมหาเพลงนะนี่มันอยู่ตรงไหน
เป็นแนวใหม่แต่เนื้อเก่าแต่เป็นแนวใหม่
ชีวิต
ออกจะออกคลาสสิก
มันชื่อเพลงอะไรนะเพลงนี้มันจะเพลงช้าๆ
จะเป็นรอยบัวครับ
บัวลอย
บัวลอยไม่ใช่เหรอ
เอาบัวหรือลอยอะ
งงนะเนี่ยงงเนี่ยแล้วคนเล่นจะเล่นถูกไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็คนเก็บไม้ซะเลยนี่
เดี๋ยวนะ
ลองดู
เดี๋ยวก็ตากผ้าเลย เอาละครับเดี๋ยวผมขอขยับนิดนึง
เพื่อความสะดวก
เดี๋ยวจะไปทิ่มหลังเพื่อนผม
อืม
โอ้โหมันช่วงสงกรานต์เลยนี่
เดี๋ยวก็มาถ่ายเดี๋ยวทิมหลังเสร็จพรุ่งนี้มาถ่ายซีซั่น5ไม่ได้นะ
แป้งจะเยอะหน่อย
<laughs> ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลด้วยนะ
เยี่ยมโรงพยาบาล
อยากกินอะไรเอ่ย
โดนไม้เสียบไก่ย่างแทงข้างหลัง
ไก่อะไรนะไม่ชอบกินไก่ไม่อร่อย
ไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผาเจ้าจะโดนไม้เสียบ
อ้าว
เสียบตูดซ้ายเอ้าเสียบตูดขวา
เอวซ้ายเสียบเอวขวา
เอ้า
เอาดีกว่าเข้าเรื่องดีกว่าเข้าเรื่องดีกว่า
เข้าเรื่องดีกว่า
ไอ้เพลงนี้มันเป็นของคาราบาวนะแต่
คาราบาวฮะ แต่คนบางคนความหมายเขาไม่รู้ว่าคาราบาวแปลว่าอะไรเดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะบอกให้คาราบาวแปลว่าอะไร
เอาละครับเชิญรับฟังรับชม
ทุกคนต้องเคยกินแน่บัวลอย
บัวลอยครับ
อร่อยหวานครับ
แต่จะออกแนวคลาสสิกหน่อยนะฮะ
อร่อยอร่อย รับรองเดี๋ยวผมจะทำขายเร็วๆนี้
อ่า สั่ง
มาช่วยอุดหนุนนะแก๊ง
เดี๋ยวสั่งล่วงหน้า2
ใช้ตั้ง
ถุง
แต่ง ใช้ชื่อ แก๊งฮาสาม
35
อ๋อแก๊งสามฮา
แก๊ง 35
53เหรอมั้ง
53เอ๊ะงวดนี้มันออกอะไรนะ
26
26โดนกินเรียบ
ผมซื้อ26
เฮ้ย
ข้างบน
ใช่ อ้าว
อ้าว
ไม่ได้ตังค์
เฮ้ยถ้าเกิ
เล่นเลยอย่างนั้นนะ
ดว่าผมกลับเนี่ยนะผมโดนแน่นอนเลย
กลับไปซื้อใช่ไหม
เออใช่
เนี่ยอุ้ยตัวทีรู้มุกไปหน่อยนะ
จั ดเลย
อ้าวเราคุยกันไป
เดี๋ยวมันจะดึกเกินไป
คุยกันไปเรื่อยๆนะอันนี้จังหวะใหม่ลองดู
ขวดก๊อก
บัวลอยเจ้า
เจ้าเพื่อนยาก ทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยเจ้าอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโนคิดคำหนึ่ง ถึงบัวลอย พูดถึงบัวลอยแล้วหิวขึ้นมาทันทีเลย
หิวของหวานฮะ
อร่อยนะ
เซเว่นมีขายไหมเหรอ
ไม่มีฮะ
มีที่แก๊งสามฮาเท่านั้นครับ
ใครอยากกินก็เข้าไปในแคน เอกได้นะฮะ
บัวลอย
เขาเป็นชายหนุ่มตาเลลางอุ้มเดอเดอดาดา ลูกล่างแม่ไม่โซภาจิตใจล้ำฟ้าดังสมยาบัวล
ล่าง
ย เป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนว่าเว เป็นพ่อครัวยามเพื่อนหิวโหย เป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนโอดโอยอายุยามารักษาบรรเทา บัวลอยถึงวัยเกณฑ์ทหารพี่คนพิการยังหนึ่งประเภทสองอาสารับใช้ชาติพี่น้องหัวใจคับคองกล้าหาญอดทน เป็นคนหนักเบาเอาสู้ อุตสาห์มานะถ่อมตน ช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนทุกคนร่วมแต่ทุกข์สุขไม่สนใจ
พูดกันไป
เย้
บัวลอยเป็นไงเอ่ย
เป็นแป้งชนิดหนึ่งที่เอามาปั้นกลมๆแล้วใส่ น้ำเชื่อมกับน้ำกะทิ
ใช่อ่ะ
นะ
ใช่อ่ะ
ใช่ป่ะ
อันนี้เราพูดถึงเพื่อนใช่เหรอ
อันนี้บัวลอยที่เขาเป็นทหารเลยอ่ะ
อ๋อ
เอ้า
เหรอ
เหรอ
เออเขาชื่อบัวลอย
อ๋อ ผมคิดว่าเป็นขนม
เสียสละเป็นผู้เสียสละ
อื
อ่า
ม
คิดว่าเป็นขนม
ก็ขนมมาแหละเขาก็เลยเอามาตั้งชื่อบัวลอยไง
อ๋อมันมีที่มานี่เองอ๋อขอโทษนะครับผมไม่รู้
เออมีที่มา ตั้งแต่สมัยยุคไหนแล้วเขาเลยก็มาตั้งเป็นชื่อบัวลอย
พระเจ้าสามเหา
ไม่ใช่
บัวลอยเจ้าเพื่อน
เจ้าเพื่อนยา ทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยเจ้าอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโลกคิดคำหนึ่ง
ถึงบัวลอ
ลอ
ย
ย
เอ๊ะมันขึ้นว่าวัน
เออ
วันหนึ่ง
วันเดือนปี
วันหนึ่ง
อ๋อ วันหนึ่งนะ
มีเสียงปืนคำราม
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวโทษทีนะมันพอดีมันแป้งมันบังมากมองไม่เห็นเห็นไม่ชัด โทษทีแล้วตาผมก็ไม่ค่อยดีนะ
ต่อเลย
แว่นใหญ่ขนาดยังตาไม่ดีอีกอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
สายตาไม่ดีนะอ่ะวัน
อ้าว
หนึ่ง
หนึ่งมีเสียง
ปืนคำรามบัวลอยถูกหามมาในเปผ้าใบ
ยัง
ยังละเมอห่วงว่าใครเป็นอะไรเป็นคำพูดสุดท้ายของชายชื่อบัวลอย ตั้งแต่วันนั้นยังวันนี้แสงตะเกียงริบหรี่ที่บ้านไร่ชายดอย ไม่มีชายคนที่ชื่อบัวลอยความเหงาหงอยคอยเข้าปกคลุม
เอ้า แล้วเราจะต่อกันผลเพลงงานเพลงไหนดีเนี่ย
จะตัดแล้วให้หนูต่อใหม่
ต่อหรือพึ่ง
ไม่ได้ยาวไม่ได้ตอนนี้ยาวไม่ได้ ใครจะลองเอาไปเล่นดูก็ได้นะ บัวลอยแต่ทำนองเสกโลโซฮะ แทบขาดใจฮะเอาจังหวะแทบขาดใจมาใส่กับบัวลอยฮะลอง
เออ
ลองดู
ไปเล่นดู
โลกนี้
ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นและคนชื่อบัวลอย บัวลอย
เอ้าโลก
นี้ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นทั้งคนชื่อบัวลอย บัวลอย
บัวลอยนะครับบัวลอยจังหวะใหม่ลองดู ใกล้จะจบแล้ว
เดี๋ยวต่ออีก3ผลงานเพลง
Yes
ตัด เดี๋ยวตัดก่อน
ตัดทำไมต่อเนื่องเลยวันนี้เราจัดต่อเนื่องครับอีกผลงานเพลงหนึ่งไป
ไม่ได้
เป็นเพราะอะไรต่อไม่ได้
เลย ต่อไปเลย
ต่อเนื่องเลยฮะ
ต่อเนื่องเลย
อ้าว
ต่อเนื่องเลย
วันนี้เราต่อ
เอาเหรอ
เราก็จั
เนื่อง
เอา
ดเพลงที่พวกเราแต่งกันไว้เลย
เพลงที่แต่งก่อนนะ
เพลงที่เราแต่งกันไว้เลย
เดี๋ยวขอ ดมก่อน เดี๋ยวขอดมก่อนเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยคนข้างๆเบาๆหน่อย
คนข้างห้องเบาๆหน่อย
แม่เบาๆหน่อย
เดี๋ยวนะ
เบาเสียงหน่อย
อันนี้เป็นบทเพลงที่ผม ร่วมกันแต่งขึ้นมานะครับ
ร่วมกันแต่งขึ้นมา
เป็นเพลงเก่าๆ
เป็นเพลงเก่าๆซึ้งๆนะครับ
ซึ้งๆ
แต่ทางนี้จำได้ทางนี้ช่วยดู
ของ
ผมหรือเปล่า ผมก็
ของเหงาของแองเจิลนะครับเพลงนี้แต่เอามา
เป็นทำนองของแองเจิลเป็นทำนองของแองเจิลนะแต่ว่า
เนื้อร้องเอามาทำ
เนื้อร้องเอามา
เนื้อร้องเอามา
ใหม่ครับ
ทำใหม่
ทำใหม่แต่รู้สึกจะดูดีสำหรับวัยรุ่นสมัยนี้
อ้าวแล้วเราพูดถึงหมวกกันยังนี่เนี่ย
ใครชอบ
อ้าวยังไม่ได้โฆษณาหมวกเลยโอ้
โฆษณาหมวกก่อนนะ Cat of Can ครับ
Cat of Can ครับเอกกุ๊กเอกกุ๊ก
ครับ เอกกุ๊บฮะ
เอกกุ๊ก
เอกกุ๊กอยู่ทางไหน
1 2 3 4ฮะ
ไม่มีทางนี้ไม่มีหัวหน้าไม่มีครับหัวหน้าไม่มี
ไม่มี หัวหน้า
อ้าว
หัวหน้าไม่มีกุ๊ก
หัวหน้าไม่มีกุ๊ก
กุ๊บไป
ไม่มีใครเอา
ไม่มีกุ๊กไม่มีใครเอาวันนี้
ไม่มีใครเอาฮะ
ตายแล้ว
กุ๊บโอฮะ ก็ ต่อเลย
เออเรามาฟังกันต่อเลยแล้วกันเนาะ
ต่อจากผลงานเพลงเลย
อ้าวแล้ว ยังไงเนี่ยอันนี้อ๋อไม่เป็นไรนะ
นะลองดูถ้าเกิดใครมีแนวทางที่จะไปเล่นเราก็ไปหวงเนื้อ
ไม่ ต้องมากนะครับ
จะเอาไปเล่นบ้างก็ได้
ขอคนละหนึ่งไลค์พอครับไม่ต้องไลค์มากขอไลค์เดียวพอครับแต่ ขอทุกคนนะครับ
ไม่ต้องมากครับ แก๊งสามฮารักน้อยๆขอให้รักนานๆนะครับ
แจ้งตามหา ขอให้รักนานๆนะ
ลองฟังดูเลยครับ เป็น ทำนองของแองเจิลนะแต่ว่าเนื้อร้องของหัวหน้าแคน ที่เขาแต่งด้วยความรู้สึกของเขาอะ
หมี
เพราะว่าเขา
รู้สึกเข้า
เคย พบรักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขารักมาก แต่ว่าเนื้อร้องของแองเจิลไม่เข้ากับความรู้สึกของเขาเขาเลยก็ แต่งขึ้นมาแล้วก็มาใส่ทำนองแองเจิลดู ลองฟังดูฮะ
ทุกทุกข่าวมาบ้านเธอ ฉันดีใจทุกที อยู่กับคนที่ฉันรัก และก็พูดคุยกับเธอ คิดเท่าไร คิดไม่ออก อยากจะบอกทุกที บอกว่าฉันรักเธอนะ แต่ว่าไม่กล้าสักที เสาร์อาทิตย์นั้นว่างไหม
ปกติก็จะไปกันเสาร์อาทิตย์นะความหลังของเขา
ถ้าว่างไป นะเธ
เคยมีความรู้สึกแบบเขาไหมฮะ